สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Nurdina Ta-dein เลขที่ 20 กลุ่มที่ 8 เลขคู่ค่ะ
ขั้นตอนแรกเทน้ำมันลงในปริมาณที่เหมาะสม ต่อไปนำผงพริกไทยลงไปในหม้อแล้วคนให้จมในน้ำมัน หลังจากนั้นนำแผ่นโฟมมาวางไว้บนน้ำมันที่ยังไม่ได้รับความร้อน จากนั้นทำการเปิดเตาแก๊สและสังเกตผลค่ะ สังเกตและเปรียบเทียบการเคลื่อนที่ของผงพริกไทยและแผ่นโฟมที่ได้รับความร้อนและยังไม่ได้รับความร้อน เมื่อน้ำมันได้รับความร้อน น้ำมันด้านล่างจะมีอุณหภูมิสูง เกิดการขยายตัวและเคลื่อนที่สู่ด้านบน และเมื่อเคลื่อนที่ขึ้นใกล้ผิวหน้าของน้ำมัน น้ำมันจะถ่ายโอนความร้อนให้กับอากาศทำให้อุณหภูมิต่ำลง จึงไหลวนลงสู่ด้านล่าง โดยสังเกตได้จากการเคลื่อนที่ของผงพริกไทยที่ลอยตัวในน้ำมัน ลักษณะการถ่ายเทความร้อนดังกล่าวจึงเรียกว่าการพาความร้อน และผลจากการเคลื่อนที่ของน้ำมันทำให้แผ่นโฟมที่วางตัวอยู่บน เคลื่อนที่ตามทิศทางของน้ำมันที่อยู่ด้านล่าง เช่นเดียวกับการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีที่วางตัวอยู่บนเนื้อโลก